ทุกคนดึงมาให้เห็นเลย อันนี้มันเป็น หญ้าไมยราบ นี่ ไมยราบเลยเห็นไหมเป็นกอแล้วก็หนามเต็มเลยค่ะ ใครใช้วิธีกำจัดไมยราบด้วยวิธีไหนกันบ้างคะ อย่างพี่ตีจะใช้คาดเป็นตัวช่วยในการดึงนะ เพราะว่ามันกำจัดได้ทั้งโคนทั้งรากเลยค่ะ ดึงขึ้นมาดูสิ รากฝอยรากใหญ่เส้นใหญ่อะไรคือขึ้นมาหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็เอาไปทิ้งตรงบริเวณที่เราไม่ต้องการเนาะ หรือว่าเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้เลยนะ นี่เห็นไหมมันยังมีดอกติดมาเลยดึงมาเมื่อกี้ค่ะ คาดตัวนี้เขาเรียกว่าคาดมือเสือนะคะ นี่ เห็นไหมแค่อันเดียวเองอะ่ะ ใช้งานได้คุ้มมากนะคะ ตอนนี้ในตะกร้ามันมีขนาดนะคะ มันจะมีคาดแบบ4ซี่5ซี่6ซี่ คืออย่างพี่ตีเลือกมาเป็นขนาด4ซี่ เพราะว่าตัวเองถนัดในรูปแบบขนาด4ซี่เนาะ แต่ถ้าอยากได้กว้างกว่านี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ในที่ตะกร้านะคะ ตอนนี้เขามีจัดโปรค่ะ ราคาแค่50กว่าบาทเองอะ่ะ เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ มันเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ